สวัสดีจ้า แม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำ ผัดมะเขือยาวนะคะ ใส่หมูสับค่ะ แม่เนียมจะหั่นมะเขือยาวเป็นแว่นนะคะ เป็นแว่นอย่างนี้นะคะ เพื่อจะให้มันสุกเร็วขึ้นนะคะ ไม่ต้องใช้เวลามาก มีหมูสับ มีกระเทียม มีพริกแดงหน่อยนึงนะคะ พริกขี้หนู พริกขี้หนูแดงนะคะ หั่นเอานะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ใครใช้ไฟแก๊สเปิดไฟกลางค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ น้ำมันลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้ใช้หมูไม่เยอะนะคะ ใช้หมูสับแค่ขีดเดียวนะคะ แค่ขีดเดียวค่ะ เครื่องปรุงใช้น้ำมันหอยนะคะ รสดี แล้วก็ฝาเขียวนะคะ น้ำตาล น้ำมันร้อนกระเทียมลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ให้มีกลิ่นหอมขึ้นมา กระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ หมูเราลงไปวันนี้หมูสับขีดเดียวนะคะ ฝาเขียวลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มรสชาติให้เนื้อหมูของเรานะคะ มะเขือยาวลงไปผัดค่ะ นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ วันนี้ใช้มะเขือยาวสองลูกค่ะ ลูกไม่ใหญ่นะคะ มะเขือยาวนี่ไม่แพงค่ะ หา ซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ มีประโยชน์ เติมน้ำค่ะ เติมน้ำนะคะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ประมาณครึ่งแก้ว ไฟแรงนะคะ ตอนขั้นตอนนี้ไฟแรงได้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปปรุงรสค่ะ ปรุงรส นำ้มันหอยนะคะ นำ้มันหอยสองช้อนโต๊ะค่ะ นำ้มันหอยสองช้อนโต๊ะ นำ้ตาลทราย นำ้ตาลทรายหนึ่งช้อนชา รสดี รสดีหนึ่งช้อนชานะคะ รสดีหนึ่งช้อนชา นะคะ ฝาเขียวลงอีก ลงอีกหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เท่ากับว่าฝาเขียวนี่เป็นสองช้อนโต๊ะนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟแรง ชิ้นมะเขือนี่แล้วแต่ชอบนะคะ แต่แม่เนียมชอบเป็นแว่นๆค่ะ ชอบเป็นแว่นๆค่ะ เอาให้มะเขือนิ่มนะคะ ให้มะเขือนิ่ม ชิมรสนะคะ ชิมรส ชิมค่ะ อืม แซ่บจริงๆ แซ่บจริงๆ การทำอาหารนี้นะคะ ให้มันถูกปากถูกใจเรา แล้วก็สมาชิกในครอบครัวเรานะคะ ทำบ่อยๆ แล้วก็ จะชำนาญค่ะ เราก็จะประมาณได้ว่าแต่ละอย่างนี้ยังไงยังไงนะคะ ถ้าเราหั่นบางเนี่ยมะเขือก็จะสุกเร็วค่ะ นี่ค่ะ เราจะเอาเละขนาดไหน ตามใจเราเลยนะคะ แม่เนียมเอาระดับนี้ ก็เอาหอมลงไป พริกแดงลงไป นะคะ โหระพาลงไป ผัดมะเขือยาวนะคะ คนค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ โอ้หอมมากเลยค่ะ หอมใบโหระพา ผัดมะเขือยาว หมูสับนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ ปิดไฟค่ะ โอเคนะคะ ผัดมะเขือยาว ใส่หมูสับ ง่ายๆ สไตล์แม่เนียม ลองทำดูนะคะ ลองทำดู ลองทำดูค่ะ ง่ายๆเลย สไตล์แม่เนียมนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ